แก๋งอ่อมฮ้อนๆครับพี่น้องนะ หอมขนาด โอ้ยฮ้อนๆเลยครับ อุ่นใหม่ๆเนาะ อุ่นมาใหม่แล้วครับนี่ ฮ้อนๆ มาครับ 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 พี่น้องอ่ะ เอาหยังมากิ๋นแลง มายอก แลงนี่ ขอเว้นจากเมนูดิบเนาะ มากิน มากินเมนูสุกๆครับ แก๋งอ่อมเมืองเหนือบ้านเฮาเลยนะครับ มา ยอกเลยครับ ยอด อืม อืม อ๋อ เหมาะครับผม อืม กับหมอหอยเนาะ พริกไทยสดครับผม อืม เผ็ดจี๊ดขึ้นมาแล้วครับ หอมเจียมโทนนะ อืม บ่แคนดองน้ำปลาครับพี่น้องนะ อืม กับลาบกับซาเนาะ คือ โอ้ กินบ่แคนตั้งดังจืดอะ อืม มันเข้มข้นครับ เหมาะ อู้ถึงเรื่องจิ้นเนาะ ผมถึงมักครับผม ลาบซาแก๋งอ่อมนี่นะ จิ้นนึ่งแหมกำเนาะ สุดยอด อืม ข้าวเหนียวต้มนะครับ ข้าวตองครับผม ได้บักแคนดองลงไปเนี่ยนะ มันเด้าลิ้นเนาะ มันซ่าๆลิ้นฮะ เหมาะ เผ็ดฮ้อน อืม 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 เหมาะล้ำ ว้าว พริกไทยสดนี่เพิ่มความเผ็ดฮ้อนนะ อืม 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 อย่างขึ้นเลย อ่า พี่น้องมาครับ <coughs> พริกไทยนี่เด็ด อู้เผ็ด เผ็ดพริกไทยนี่นะครับพี่น้องนะโอ้ย สุดยอด น้ำหูน้ำตาไหลแต่ วันนี้บ้านผมฝนตกเนาะบรรยากาศบดๆมืดๆนี่นะ กินแกงอ่อมฮ้อนๆคือ อืม อืม อ่า ฮ้อนเผ็ด โอ้ย อืม เผ็ด ตับไตคอนไหนนะครับกินไปเปื่อยเนาะ อืม อ่า หัวเผ็ดเนี่ยครับตอนนี้เผ็ดมาก สำหรับเอาอย่างมากินแลงมะยอกคลิปนี้แกงอ่อมแล้วครับเนาะ ขออนุญาตจบไปตัวเองครับโอ้ยเผ็ด มะยอกคลิปต่อไปจะเป็นเมนูอย่างรอติดตามนะครับในเพจเอาอย่างมากินแลงของเขานะครับเนาะ ใครชื่นชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับไปแล้วอืมเผ็ด โอ้ย เนาะ